สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ ต้อกับสิพาพี่น้องย่างเบิ่งดอกไม้ที่ต้อแพ้คักๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้เป็นหน้า อ่าดอกไม้ออกหนาโวนะคะ เป็นดอกไม้ผลิดอกไม้ออกค่ะ วันนี้ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปต้อก็สิเริ่มเวลาออกข้างนอกต้อก็จะปิดหน้าปิดตาแบบสนิท เลยค่ะพี่น้องจ๋า ใส่แว่นปิดหน้าปิดตาแบบสนิท แต่ก็ต้อง ระมัดระวัง ขนาดขนาดระมัดอขอโทษที่จะขนาดระมัดระวังขนาดนี้ต้อยังแพ้อยู่นะคะ แต่ ต้อก็อยากจะให้ทุกคนดูว่า อันไหนดอกอะไรที่ต้อแพ้มากที่สุด วันนี้ต้อจะพาไปดูค่ะไปไปดูนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า ไปดูต้นไม้ที่ต้ออ่า แพ้คักๆเนาะค่ะ วันนี้ก็จะมาทำงานที่บ้านเถ้าแก่ค่ะ ก็มาซักผ้ารีดผ้าเหมือนปกติทุกวันศุกร์ค่ะ แต่ต้อก็จะพาดู ดอกไม้ตัวนี้ที่มันจะแตกออกมาแล้วก็จะเป็นเหลืองทั้ง เหลืองไปหมด ทั้ง เมือง สวีเดนนะคะ จะเป็นเป็นดอกไม้ที่อันตรายมากที่สุด แต่มันก็สวยนะพี่น้อง แต่ว่ามันอันตรายปีนี้ข่าวเขาบอกมาว่ามันเยอะมันก็เยอะจริงๆค่ะดูค่ะ ตัวนี้นะคะ นี้ค่ะ นี่คือดอกมันนะคะ พี่น้องจ๋า นี่คือดอกมันค่ะ นี่คือดอกมันที่จะต้องแตกออกมาแล้วก็คันมาก คันถึงคันมาก หน้าตาก็จะบวมตุ่ยไปหมดเลยนะคะ แต่บางคนที่เขาไม่แพ้เขาก็บอกว่ามันสวยงามดี ดูค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกต้นจะเป็นลักษณะนี้หมดเลย นี่ต้อก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้าว่าดอกไม้ชนิดนี้ มันจะออกดอกก่อนใบ แล้วก็ฝุ่นละอองของมันนี่จะทำให้เราแพ้มาก ต้อสิอยู่ข้างนอกโดนๆบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต้อก็สิพาพี่น้องไปทำงานในบ้านดีกว่านะคะ นี่ก็คือบ้านเถ้าแก่ค่ะ แต่ไอ้ที่ ที่ดีใจที่สุดคือต้อเห็นไอ้นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นไอ้นี่ นี่คือผักกาด ผักกาด ผักกาดป่าจ้ะพี่น้อง ผักกาดป่าออกมาแล้วค่ะ เต็มเลยสวยงามมาก ดูจ้ะ หลายต้นอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ด้วย แต่ต้อจะไม่เก็บนะคะ เพราะว่ามันมันอยู่ริม ริมถนน เยอะมากค่ะ แต่ถ้าอยู่ลงสนามหญ้าต้อสิเอาอยู่จ้ะ ผักกาด ผักกาดป่าออกแล้วค่ะ ดูสิครับพี่น้องจ๋า ตัวนี้จะถ้ามันยังไม่ออกดอกอย่างเงี้ย เวลาเอาไปลวกนะคะ พี่น้อง เอาไปลวกมันจะหวาน หวานกรอบอร่อยเลยค่ะพี่น้อง เป็นผักกาดป่าค่ะไปค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ๋าไปทำงานด้วยกันค่ะพุ่นมันออกดอกเต็มยอดซ้ำสะอยู่ค่ะต้นไม้ต้นนี้ ไปทำงานกันค่ะจะเข้าไปในบ้านเท่าแก่แล้วก็ จริงๆก็ไม่ใช่บ้านเขานะคะมันเป็นบ้าน ที่ทำงานของเขาเขาจะมาพัก เขาจะมาพักตรงนี้ค่ะ เราไป ทำงานกันก่อนนะคะไปค่ะไปกันค่ะ ค่ะตอนนี้ต้อก็เข้ามาในบ้านแล้วต้อก็จะจัดการรีดผ้าปอกหมอนปอกผ้าห่มแล้วก็จะไปปูที่นอนนะคะตอนนี้ก็จะจัดการรีดผ้าก่อนค่ะ ตอนนี้ต้อจะรีดผ้าพวกปลอกหมอนแล้วก็ผ้าห่มเพื่อเอาไป เพื่อเอาไปทำ ปูที่นอนนะคะเราต้องรีดก่อนเพราะว่าผ้าพวกนี้มันจะยับ ยับค่ะก็ ซักแล้วปั่นไว้ปั่นก็มาทำทุกวันศุกร์นะคะ มาทำทุกวันศุกร์แล้วปั่นไว้ แล้วมันจะยับมากเราก็ต้องมารีดก่อนที่จะเอาไป ลงที่นอนนะคะ ตอนนี้ต้อก็ทำที่ โรงงานเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาทำที่บ้านต่อคือวันศุกร์ค่ะ ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่ามันติดกับเครื่อง กับเครื่องอ่าซักผ้า ทำงานกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ ปากแหบจ้ะพี่น้อง ทำงานกันไปเรื่อยๆจ้า แต่ต้อก็วันนี้ต้อจะมาเล่าอะไรให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะคะทำงานไปด้วยรีดผ้าไปด้วยค่ะแล้วก็ต้อจะเล่า เรื่องที่ทำงานไป ให้พี่น้องฟังไปนำนะจ้า ว่า ต่อไปนี้ต้อก็คงจะทำแบบ ทำ ทำครึ่งหนึ่งที่ออฟฟิศทำความสะอาดนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งต้อก็ต้องไปช่วยเขาที่คาบินส่งออกค่ะเป็นห้องน้ำส่งออกคือ หัวหน้า หัวหน้างานเขาเขาสั่งมาอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเขา เห็นต้อไปช่วยเพื่อนตอนที่เพื่อนร่วมงานเขาหยุดนะคะเห็นต้อไปช่วยแล้ว เห็นต้อไปทำตรงนั้นได้เขาก็เลยให้ต้อ ทำงานตรงนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปช่วยตรงนั้นครึ่งหนึ่งถ้าเราพูดว่ามันดีไหม มันก็ไม่ดีนะคะมันก็ไม่ดีสำหรับเราเราจะเหนื่อยมากคนเดียวคือวิ่ง คือวิ่งงานทั้ง เป็นแม่บ้านแล้วก็ เป็นทั้งแม่บ้านแล้วก็ไปไปทำทำงานตรงนั้นด้วยมันก็เหนื่อยนะคะ ถ้าเราเป็นระยะสั้นมันก็โอเคค่ะพี่น้องจ๋าถ้าเป็นระยะสั้นร่างกายเราก็ได้ แต่ถ้าเป็นระยะยาวร่างกายเราก็ไม่ไหวเราก็สู้ไม่ไหวค่ะ แต่เราก็ปฏิเสธเขาไม่ได้ค่ะพี่น้อง ต้องรับไปเพราะว่าถ้าปฏิเสธเราก็กลัวตกงานเนาะจ้าพี่น้องจ๋างานก็คือเงินเงินก็คืองานมีงานเราก็มีความสุข ทุกเหนื่อยแค่ไหนเราก็ต้องทนจ้ะตอนนี้ต้อก็รู้สึกว่า มีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตต้อที่แบบว่า ต้อก็เหนื่อย เหนื่อยหนึ่งเหนื่อยกับเพื่อนที่ทำงานด้วยแล้วก็งานก็เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นไม่มีลดลงค่ะ เขาก็บอกว่าจริงๆเขาบอกว่า เอ่อให้เรา เก็บกวาดถูอ่าห้องห้องห้องทำงานอะ ห้องออฟฟิศอะ อาทิตย์ละสองครั้ง ถูอาทิตย์ละสองครั้งแต่ว่าเก็บขยะหรืออะไรเนี่ยเราต้องเก็บทุกวันแล้วห้องน้ำเราก็ต้องทำทุกวัน แต่มันก็ไม่ได้น้อยลงหรอกค่ะมันไม่ได้น้อยลงเพราะว่าเราต้องทำอย่างนั้นทุกวันอยู่แล้วแต่เราก็ต้องไปวิ่งไปทำที่ ห้องน้ำส่งออกอีก คือวันนี้ต้อกะมาเล่าเรื่องที่แบบว่าเหนื่อยๆให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็คือแบบ ก็อยากบรรยายความในใจคือกันค่ะคือมันเหนื่อยค่ะ คือมันเหนื่อยที่แบบว่า เราวิ่ง เราวิ่งทุกที่ เราไม่ได้อยู่จุดเดียวจ้ะพี่น้องคือเราวิ่งทุกที่แต่พอเขาเห็นเรามาช่วยตรงนั้นได้ เขาก็ประหยัด โรงงานเขาก็ประหยัดช่วงนี้เขาก็ต้องการประหยัด ประหยัดแรงงานประหยัดคนอยู่ด้วย เขาจะต้องเอาเอาโรงงานให้อยู่ค่ะเขาต้องเอาแบบว่า เอา โรงงานให้อยู่รอดเพราะว่าช่วงนี้ที่โรงงานต่อก็มีปัญหาเรื่องเงินอยู่เหมือนกันค่ะที่เขาเอาคนงานออกเยอะๆแล้วคนหนึ่งคนหนึ่งจะต้องทำงานเพิ่มขึ้น แต่สำหรับต้อต้อก็ว่าต้อทำงานเพิ่มขึ้นเยอะ ไม่น้อยเลยค่ะ ไม่น้อยเลยแต่ว่า เราก็เราก็ปฏิเสธหัวหน้าไม่ได้ถ้าปฏิเสธไปก็อย่างที่โต้บรรยายแล้วว่าแล้วว่าพูดออกไปว่าถ้าปฏิเสธไปเราก็มีสิทธิ์ ตกงานถ้าเรามีปัญหาอะไรมากมาย เราก็มีสิทธิ์ตกงานได้เพราะว่า เราก็ไม่กล้านะคะพี่น้องจ๋าอีกใจหนึ่งเราก็ไม่กล้าปฏิเสธเขาด้วยก็เลยต้องมา ระบายความในใจกับพี่น้องเนาะพี่น้องจ๋าก็ทนทนฟังเอาหน่อยนะจ๊ะก็ มันก็รู้สึกเหนื่อยค่ะ ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ ช่วงนี้ต้อก็มีปัญหาหลายอย่างเข้ามาทั้ง เพื่อนร่วมงาน ก็รู้สึกว่า ไม่ใจดีอ่ะ แต่จะเป็นเพื่อนร่วมงานผู้ชายนะคะ เขาไม่คือเขาไม่ใจดีสำหรับเรา เขาไม่ใจดีสำหรับเราเขาเป็น ยังไงอะ คือไม่ใจดีก็แล้วกัน คือต้อก็อธิบายไม่ถูก คือก็อยากอ่าอธิบายบรรยายอยู่ลงตรงนี้ แต่ว่าในจุดตรงนี้เราขอเราขอข้ามไปนะคะว่าเพราะอะไร เขาถึงไม่ใจดีกับเรา เขามีอคติอะไรกับเรามาก่อน ไหม หรือว่าเป็นเพราะอ่า เขาอคติกับเราที่ ต้องมาทำตรงนี้ ซึ่งเมื่อก่อน ซึ่งเมื่อก่อนก็คือ เมียเขา เราก็จะรีดผ้าไป เรื่อยๆก่อนนะคะ รีดปอกหมอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รีดผ้าห่ม เพื่อจะ เอาไปปูที่นอนนะคะพี่น้อง ทำงานกันไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ต้อก็มีเรื่องไม่ได้ไม่ไม่ไม่สบายใจเยอะนะคะพี่น้องจ๋าก็ที่ทำงานก็ อย่างที่ต้อพูดแหละค่ะคือ ผู้ชายอะค่ะ ผู้ชายค่ะที่เขา อาจจะเขาอาจจะมีอคติกับต้อในจุดหนึ่ง ต้อก็ ก็คงจะไม่พูดได้นะคะว่าเพราะอะไร เดี๋ยว ถ้าวันไหน ต้อ คิดดูดีๆแล้วว่าเออพูดได้ต้อก็ถึงจะพูดนะคะเพราะว่ามันกลัว กลัวเอาเรื่องคนอื่นมาพูดแล้วกลัวมันผิดกฎอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่อยากจะพูด แต่ที่ว่าต้อช่วงนี้ต้อก็มีเรื่องเสียใจเยอะและเยอะแยะ ต้อกับแฟนก็ สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะตอนนี้ต้อก็ขอเล่านิดนึงอันนี้ก็คงเล่าได้นะคะเพราะว่าสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เพราะเพราะจิตใจต้อกับแฟนก็ยัง ยังหดหู่ห่อเหี่ยวอยู่ค่ะเพราะว่า ปู่ของต้อน่ะแกเสียแล้วค่ะแกเสียแล้วก็ เราก็ รู้สึกไม่ดีช่วงนี้ ถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามา ใน ตัวเราช่วงนี้เราก็รู้สึกอ่อนแอแล้วก็เสียใจไม่ค่อยมีกำลังใจอะไรทั้งสิ้นนะคะพี่น้องจ๋า ก็ ถ้าพูดเรื่องปู่ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าปู่ของต่อแกเป็นคนดีมากค่ะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรบกพร่องแกจะเป็นคนใจดีกับทุกคนไม่มีไม่มีขัดใจใครค่ะ ช่วงนี้ต้อก็สิบ่ได้ เอ่อเอาคลิปลงอีหยังมากมายแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า ต้อกับแฟนกับย่ากับพี่น้องเพิ่นก็กำลังสิ ยุ่งยุ่งกับเรียงงานของปู่อยู่จ้าเพราะว่าเราเราก็จะ ทำพิธีทางศาสนากันในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า เราก็จะวางแผนกันว่าทำยังไงยังไงกันต่อนะคะ แต่ มันก็ เราก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า แกหลับสบายแล้วไปสบายแล้ว ปู่ไปสบายแล้วแล้วก็แกทรมานมานานแล้วค่ะ แล้วก็นอนติดเตียงมาเป็นปีกว่าแล้ว แล้วก็ ต้อกับแฟนก็ไปเยี่ยมทุกเย็นหลังเลิกงานช่วงหลังๆต้อก็ไปหลังเลิกงานไปเยี่ยมปู่ประจำเวลาเราไปทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปเยี่ยมปู่ กันค่ะ แต่ก็หลับสบายแล้วนะปู่นะ ก็มีแต่เรื่องก็เรื่องเสียใจอยู่ตรงนี้ก็ ต้อก็ยังไม่รู้จะจะพูดยังไงก็เลย ไม่ค่อยได้ ลงคลิปกันเท่าไหร่นะคะพี่น้องต้อกับบ่ค่อยได้ลงคลิปกันเท่าใดเพราะว่า จิตใจเราก็ยัง หดหู่อยู่ค่ะที่สูญเสีย คนที่เรารัก มาก ของเราไป ค่ะ ก็เราจะไม่เราจะไม่พูดเรื่องเรื่องเรื่องตรงนี้นะคะ เพราะว่าต้อก็ยังทำใจยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ต้อก็เกริ่นเกริ่นมาให้ดูนิดนึงว่าทำไมต้อไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังไม่มีคลิปอะไรดีๆ ให้ดูเท่าไหร่ แล้วก็ทำงานกันไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะก็ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันทำงานวันทำงานบ้าน หัวหน้าบ้านเฒ่าแก่บ้าน พักร้อนที่เขามาเอ้ยบ้านพักที่เขามาพักกันเวลามาทำงานนะคะ ต้อพูดไปต้อก็งงไปว่าต้อตรงไหนรีดหรือยัง ช่วงดอกไม้ออกช่วงนี้ได้ก็ได้มองแต่หน้าต่างค่ะพี่น้องจ๋าต้อก็ได้มองแต่หน้าต่างว่า มีแต่ความสวยงามว่าดอกไม้กำลังผลิดอกแล้วก็ ออกหน้ามองออกหน้าต่างมองออกทางกระจก ถ้าเราออกไปเผชิญตอนนี้เราก็จะมีแย่กับแย่ เราก็จะแย่กับแย่ว่า แพ้ขึ้นมาทันทีค่ะพี่น้อง นี่ต้อก็อยากไปท่ายพี่น้องเบิ้งนิดนึงแหละค่ะว่าไอ้ที่ไอ้ที่แพ้แพ้ดอกอะไรที่ต้อแพ้มากที่สุดที่ ต้นไม้ที่ต้อให้ดูนะคะ ที่ต้นเนี้ยมันจะอันตรายมากที่สุดเลยแพ้มาก ทุกปีค่ะต้อจะแพ้มากแล้วต้อจะออกจากบ้านไม่ค่อยได้ แล้วต้อต้องเวลาออกบ้านต้อต้องเอาแมทปิดหน้าให้หมด แล้วก็ใส่แว่นตรงให้กรอบหน้าเลย แล้วก็จะใส่หมวกอีกทีนึงคือปิดหมดทั้งร่างกายนะคะปิดหมดทั้งใบหน้า เพื่อจะไม่ให้ฝุ่นละอองตัวนี้ ฝุ่นละอองตัวนี้ก็เหมือนฝุ่นทรายบ้านเราอะค่ะพี่น้องมันมันจะเหลืองเต็มไปหมด แล้วต้อจะแพ้มากทีเดียว มีวันหนึ่งค่ะ มีวันหนึ่งที่ต้อออกไปล้างรถช่วยแฟน ตอนนั้นดอกไม้ก็ยังไม่ออกเท่าไหร่ แต่มันก็เริ่มแตกยางเพราะว่ามันกำลังแตกกิ่งแตกแขนงออกมันมันแบบว่ามันจะแตกยางออกมาแค่นั้นก็แพ้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า แค่นั้นก็แพ้แล้ว โอ้โหเละเลยเละไปแล้วรอบแรกรอบนึงต้อจะเอารูปให้ดูนะคะ เละไปแล้วรอบนึงหน้าตาแพ้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกประมาณสองรอบหรือสามรอบอีกทีหนึ่ง แต่ต้อก็ต้องจะมีครั้งยิ่งใหญ่อีกเป็นรอบๆมานะคะ แต่ถ้าฝนตกลงมา ฝนตกลงมา ลด ดอกมันอะ แล้วมีลมก็ดีถ้ามีลมก็ดีไอ้ดอกตัวนั้นมันก็จะได้ร่วงลงมามันก็จะหมดเร็วหน่อย ถ้าไม่มีลมไม่มีฝน ต้อก็ต้องทรมานไปอีกนานค่ะพี่น้องจ๋าเราต้องทรมานไปอีกนานก็ต้องรอฝนตกลงมา ละลายเกสรมันไป ช่วงดอกไม้ออกนี่ต้อก็จะได้แต่อิจฉามาดามบ้านนาค่ะอิจฉามาดามบ้านนาที่ว่า มาดามบ้านนาน่ะได้ไปนั่งชมดอกไม้ถ่ายรูปกับดอกไม้ซึ่งต้อก็ชอบเหมือนกันแต่ไม่สามารถ ไปนั่งถ่ายได้แล้วพี่น้องเนาะแค่เดินผ่านสนามหญ้าเวลาคนตัดหญ้าต้อก็ต้องปิดจมูกแล้วปิดจมูกปิดตาแล้ว ตัดหญ้าก็แพ้นะพี่น้องแพ้ไปหมดคนขี้แพ้ <laughs> โอ้นะคะพี่น้องจ๋า ก็ ต้อก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆให้พี่น้องดูนะจ๊ะว่า ต้อทำอะไรมั่งวันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็ มีเรื่องอะไรที่มาเล่าให้ฟังกันมั่งแต่วันนี้ต้อก็ยัง ไม่ได้เล่าอะไรเยอะแยะนะคะก็แค่เกริ่นๆมานิดหน่อย ก็หลายๆเรื่องที่ทำให้จิตใจเรา ย่ำแย่อยู่ตอนนี้ก็มี ก็ ต้อก็สิทำงานกันเนาะก่อนเนาะพี่น้องเนาะสิเอาผ้าไปปูที่นอนก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวต้อสิบ่ทันงานเนาะค่ะเดี๋ยวคุยกันนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวคุยกันใหม่ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ ดูคุณ <laughs> พี่น้องจ๋า ต้อทำงานเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็สิไปที่โรงงานกันต่อจ้ะไป ไปที่โรงงานแล้วก็สิไปอ่า ทำให้ เก็บห้องเก็บถ้วยเก็บบ้วงล่าง เนาะจ้ะพี่น้องวันนี้ก็ทำงานที่บ้านเฒ่าแก่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วต้อก็จะไป ที่โรงงานอีกทีนึงไปปั๊มบัตรออกแล้วก็ไปเก็บ ถ้วยเก็บจานล่างจ้ะนี่คือ ต้องให้ดูเวลาหน้า หน้าอ่าดอกไม้ออกเนี่ยจ้ะพี่น้องต้อจะให้ดูว่าต้อจะทำลักษณะนี้จ้ะพี่น้องไม่ใช่โจรนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าปกป้องร่วงตัวเองค่ะคือ ดอกไม้ใบไม้ไม่ให้เข้าตาเข้าจมูกจ้า ก็ดูเอากันแล้วกันจ้ะพี่น้อง มันเยอะมาก ดูสิ เต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นทุกต้น ต้อก็ต้องระวังตัวหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า คือดอกไม้ตัวนี้มันมันอันตรายมากค่ะ ป่วยได้ค่ะ ตอนนี้ต้อก็จะไปที่โรงงานแล้วนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงงานแล้วค่ะ ตอนนี้ต้อก็จะเข้าไปในครัวแล้ว เข้าไปในครัวเก็บถ้วยเก็บจานแล้วนะคะพี่น้อง เก็บถ้วยเก็บจานล้างแล้วจ้า วันนี้แดดดีมาก วันนี้งานชิ้นสุดท้ายเราก็คือจะเก็บถ้วยเก็บจานล้างใส่เครื่องล้างค่ะพี่น้องจ๋า อ่า คลิปนี้ต้อก็ไว้เพียงแค่นี้ก็นะจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ในรถก็ใส่หมวกนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ